ทำต่อค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วเราก็ได้หลักร้อยมาทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนนะคะตั้งแต่ร้อยต้นร้อยกลางแล้วก็ร้อยปลาย
ครับ ครับผม
นะคะ มาดูที่เดือนธันวาคมเราเริ่มแตะมาที่ 2,000 นะคะทุกท่านเราเริ่มแตะมาที่หลักพันแล้วนะคะ ปีถัดไปนะคะมันเริ่ม 2,000 มาตลอดเลยค่ะ 2022 หลักพันหลักพันมาตลอดนะคะปีนี้ที่เราได้รายได้อย่างต่อเนื่องก็สืบเนื่องมาจากว่าการที่ลูกค้าเก่าเรานะคะสมาชิกเก่ากลับมาซื้อใช้เหมือนเดิมแล้วก็ประกอบกับสมาชิกใหม่ที่เพิ่มเติมขึ้นเรื่อยๆเนื่องจากว่าเราทำอย่างต่อเนื่องทำให้เรามีรายได้แตะอยู่ที่หลักพันกลางนะคะถ้าสังเกตดูให้ดีอ่ะเราเริ่มมีหลักหมื่นเราเริ่มโผล่มาแล้วค่ะจนมาถึงปีนี้เองค่ะ ปี 2024 ทุกท่านคะเรามีรายได้แบบก้าวกระโดดแล้วค่ะจนทำให้เราอ่ะ สามารถมีรายได้ติดชาร์ตแทบทุกเดือน
ครับ
นะคะตรงนี้ทำให้เราสามารถ พูดได้ว่าสำเร็จ สามารถพิชิต3 ปีติดชาร์ต นะคะ
การที่รับรายได้แบบศรีกรุงเนี่ยผมอยากจะพาทุกท่านเนี่ยนึกจินตนาการไปตามผมก่อนว่า ถ้าเกิด เรา นะครับทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ อย่างเช่นผมขายพระเครื่องเนี่ย เมื่อใดที่ผมแก่ เจ็บป่วย งานขายผมไม่สามารถขายได้นะครับ รายได้มันเท่ากับหดหายฉะนั้นผมต้องการสร้างแพสซีฟยามที่เราแก่เราทำงานไม่ได้ครับ นั่นคือเป้าหมายที่ผมอยากจะได้นะครับถึงได้ตั้งเป้าหมายว่า3 ปีเราต้องมีรายได้ ทุกวันนี้ ถ้าเกิดคุณทำงานประจำในวันที่คุณเกษียณตอนอายุ60เนี่ย คุณสามารถเก็บเงินเนี่ยได้เดือนละเท่าไหร่ครับ ที่คุณจะสามารถใช้ใน อนาคตข้างหน้าทีแรกเนี่ยผมตั้งเป้าแค่ 20,000 เอาละจากรายได้เสริม 20,000 ฉันไม่ต้องหวังเงินเดือนละฉันพอแล้ว 20,000 แต่ในความเป็นจริงมันไม่พอแต่บวกกับอาชีพหลักมันก็พออยู่ได้แต่คราวนี้เป้าตรงนั้นมันเล็กไปแล้ว ต่อไปผมก็คืออีก2 ปีผมจะมีรายได้เดือนละ 50,000 บาทครับ โดยที่ไม่ขายประกันนะครับต้องขอบอกก่อนเนาะก็ต้องขอบอกก่อนว่าโดยไม่ขายประกันนะครับรายได้ที่โชว์ให้ทุกท่านเห็นเนี่ยไม่ใช่เกิดจากค่าคอมนะครับ เกิดจากค่าสายงานนะครับที่เราไปแนะนำเขามาแล้วเราได้ 1% นั่นแหละครับ จากค่าตำแหน่งเรานั่นคือสิ่งที่เราได้ สมมติว่า พี่น้องทุกคนที่อยู่ในห้องนี้เป็นคนอยู่ในหมู่บ้านผม ผมเป็นคนขายประกัน คำถามคือ ผมจะขายให้พี่ๆไหม ขายแต่พี่ๆจะซื้อกับผมไหมในเมื่อซื้อช่องทางเกษตรกรุงได้ในราคาถูก ก็อย่างที่ผมเคยพูดคือ 20,000 ลด 2,000 15,000 ลด 1,500 10,000 ลด 1,000 แน่นอนครับ แล้วผมจะขายใคร ถ้าเกิดมันเป็นอำเภอท่านล่ะครับ เป็นจังหวัดท่านล่ะครับ แล้วต่อไปท่านจะขายใคร นั่นคือสิ่งที่ผมคิดต่อตลอดมาว่าผมไม่ถนัดเรื่องขาย ผมเลยขยาย ในอนาคตข้างหน้านะครับ ศรีกรุงเนี่ยจะเติบโตขึ้นเป็นล้านรหัสแน่นอนนะครับทำไมผมถึงได้ทำศรีกรุง เพราะแบบนี้ครับ ผมยิ่งทำนาน ยิ่งทำมาก สมาชิกมาก ผู้บริโภคมาก รายได้ผมก็จะมาก ผมไม่ต้องออกไปนั่งขาย ลูกค้าเข้ามาซื้อใช้ในระบบ
ที่เราสองคนเนี่ยพลิกผันมาทำธุรกิจศรีกรุง มันเป็นเพราะว่าเราอะกล้าที่จะเปลี่ยนนะคะเรากล้าที่จะเปลี่ยนจากวิกฤตให้เป็นโอกาสเรากล้าที่จะเปลี่ยนปัญหาให้เป็นวิชาโดยที่เราไม่ต้องลงทุนอะไรเลยนะคะทั้งที่เราไม่มีความรู้ไอทีก็ไม่ได้โซเชียลก็เล่นไม่เป็นทุกสิ่งทุกอย่างเลยแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเหล่านี้เราสามารถฝึกฝนได้ค่ะเราเรียนรู้แล้วเราก็ลงมือทำนะคะเชื่อเลยค่ะว่าถ้าเราทำได้อะทุกท่านอะก็ทำได้อยู่แล้ว
ครับ ใช่ถูกต้อง
นะคะอันนี้ไม่ต้องกังวลเพราะเราอะก็ไม่ได้เก่งและเราก็ไม่ได้ว่ามีจุดเด่นแต่เราอะมีจุดยืนที่เราจะมุ่งมั่นไปสู่ความสำเร็จนะคะแต่ว่าความสำเร็จทั้งหมดนี้มันจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะคะถ้าเราไม่มีเป้าหมายและเป้าหมายของเราในปีนี้นะคะ
ครับ ต้อง ครับ ปีนี้ครับ
ปีนี้ค่ะเราจะ
ขึ้น
ขึ้นอันดับหนึ่งค่ะ
อันดับหนึ่ง แล้วพบกันที่ความสำเร็จครับ
ใช่ค่ะขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ